ตำนานชุดแดงแห่งนิวรณ์แดงไหนกับอีแค่ของทองในหม้อละโมบเนี่ยจะไปออกยากขนาดไหนกันเชียว
โยโออิงอืมเออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่ว
One eternity later.
แกไม่ไหวแล้วจะต้องเติมตังค์เพิ่มแล้วอ่ะคือทำไมมันออกยากจังเลยอะแกอันนี้จะ100หม้อแล้วนะอะแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็มีส่วนลดอยู่นะคะทุกคนโดยใช้ redeem code ของคิวเอง <laughs> ขายของกันอย่างนี้เลยส่วนโค้ดก็ใช้ไม่ยากนะคะเข้าไปสแกน QR Code ในลิงก์ใต้คลิปคิวได้เลยนะแล้วก็จะได้โค้ดมาแบบนี้ แล้วพอได้มาแล้วเนี่ยเราก็เอามากรอกตรง redeem ตรงนี้เลยนะคะอ่ะแปะมันเข้าไปจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเอามาซื้อหม้อละโมบในราคาพิเศษได้นี่ถามว่าเจ็บไตเหมือนเดิมไหมก็เจ็บอยู่ดีอะแค่เสียตังค์น้อยลง Here we go again ทุกคนคิวต้องมาเติมเพิ่มว่ะ รอบนี้เอา30หม้อแล้วกันไม่ไหวตังค์จะหมดแล้ว ไหนดูซิว่าถ้ารอบนี้คิวเปิดไม่ได้คิวไม่รีวิวแล้วนะชุดแดงอะคิวจะไปรีวิวชุดดำแทนอ่ะมาจะได้ไปเปิดต่อโอ้โหไอ้มอด้านข้างตอนต้นคลิปยัง135อยู่เลยแม่งทะลุ300ไปแล้วอ่ะ ได้ไหม รอบนี้นะ กูเปิดไปกี่หม้อวะเนี่ย ไอ้รันที่เปิดไปกี่หม้อวะ
232 หม้อ
ก็แย่แล้วแม่ง ไหนลองเอาชุดมาใส่หน่อยสิแชุดแดงและฤทธิ์ของเราฮะ ทุกคน มันแปลกๆอ่ะมันเหมือนเอาดอกชบามาครอบเป็นกระโปรงเลยแม่
แล้วพี่เห็นอยู่หลังเวที
เออ
แล้วพี่เห็นสีแดง
ค่ะ
แล้วสีแดงมันจะมีแดงของแคชเชียวหน้าเกร
อ่าฮะ
กับแดงชุดนิ้ง ตอนแรกพี่ไม่เห็นหน้านิ้ง พี่เห็นแล้วว่ามีคนใส่ชุดสีแดง
อยู่สองคน
พี่ภาวนาเลยนะ พี่ยกมือไหว้เลยอยากให้เป็นของไทย
skin อาจจะสวยไม่เท่าความคาดหวังของเรานะคะแต่ว่าเสียตังค์มาเยอะขนาดนี้แล้วก็เล่นดีกว่าเนาะ คนในคอมมูเขาแนะนำมาว่าถ้าตัวนี้เอามาเล่นกับเคิร์ดลุงจันนะทุกคนมันจะดีมากแต่ประเด็นก็คือคิวไม่ได้เล่นลุงจันเลยลุงจันคิวยังเวล0อยู่เลยอะทุกคนตั้งแต่เปิดเซิร์ฟมาเนี่ยคือไม่ได้หยิบมาเล่นเลย
A few minutes later.
พี่ดอนจะไปไหนกลับให้น้องกินเลือดก่อนนี่เน่ ป้าปับปับฟาดพี่เขาเลยลูกเป็นแวมไพร์แต่ไม่กินเลือดผู้งงไหมอ่ะอ้าวอ่ะ ช่วยด้วยเกม glitch ทุกคนเกม glitch โอ้โหฟันเซอร์ขนาดนี้แม่งยังไม่ออกจาก glitch เลยทุกคน จำไว้นะคะไม่ใช่ bug เกมนี้ไม่มี bug เกมนี้มีแต่ glitch เอ๊ะหรือว่าจะเป็นความสามารถใหม่ของเวโรนาทุกคนกลายร่างกลายเป็นหมอกไม่ใช่หมอกสิกลายร่างเป็นอากาศ
A few minutes later.
คือเล่นมาสักพักใหญ่มันก็ยังไม่หายอะทุกคนแล้วคิวจะกะจังหวะตีเซอร์ยังไงวะเนี่ยคิวมองไม่เห็นดาบอะเอานี่โดนเฉยอะ <laughs> เป็นการ execute แบบเซนเซอร์ไปในตัวอ้าวกลับมาแล้วแม่นึกว่าหนูจะไม่กลับมาแล้วเนี่ยน้องเวโรนา กลับมานี่พี่ปิงพี่ปิงจะอะฮะเอ้าเมื่อกี้คิวเดินสะดุดอะไรอะเอ้าแม่งเดินสะดุดเฉยสะดุดแล้วดีเลยนะด้วยกลับมาพี่ปิงอะ มึงทำไมบันไดตรงนี้เป็นอย่างนี้ล่ะเดี๋ยวก่อนเกมฮัลโหลเอ้าโหจนจุดได้แล้ว กูอยู่ตรงนี้จนเขาจุดได้แล้วกูมันจะเดินสะดุดอยู่เนี่ยแม่งเอ้ยเกม โอ้โหวันนี้คิวเจอแต่อภินิหารล้านแปดอะไรวะเนี่ยทุกคน จบตานี้คิวชวนน้องไปเล่น4-4ดีกว่าว่ะคิวแม่งไม่ไหวแล้ว เอ้ยนี่พาเข้าลิฟต์เปล่าลิฟต์ปลอดภัยนะไปดิน้องถ้าหนูไม่รีบเข้าลิฟต์หนูจะโดนจิ้มดากนะน้องนี่แหละจิ้มดากอ้าวแม่งเอ้ยไม่โดนออกมาออกมาน้องออกมาพี่บอกให้ออกมาเออนี่แน่บอกแล้วว่าจะโดนจิ้มดากเข้าลิฟต์ไปแล้วถ้างั้นก็หายตัวไปเจอกันหน้าลิฟต์นะน้องนะจะไปไหนอ่ะก่อนอื่นวางค้างคาวดักไว้ก่อนเอ๋แล้วก็ไปไล่น้องออกมาอ้าวอย่าบอกนะว่าจะเข้าท่อเข้าท่อเฉยเลยแล้วพี่ปิ๊งก็ออกเกมไปแล้วด้วยถ้างั้นก็นี่แน่ไม่น่าเลยโดนเพื่อนทิ้งเสียแล้วเสียแล้วเสียแล้วทะลุ map ไปอีกหนึ่ง <laughs> ตั้งแต่ที่คิวเล่นผีมาตัวนี้เจออภินิหารล้านแปดที่สุดแล้วถ้าจบแบบสวยๆเก๋ๆเอ๋ มีความตัวแม่ตัวมัมใส่เกงซับในป่ะเนี่ยลูกนี่ฮะ อะมีจุ๊บแต่ทำไมปากไม่จุ๊บอ่ะทีมงานไอทีมทำฉากจบกับทีมภาคไม่คุยกันหรือไงวะ โอเคค่ะทุกคนตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะไม่ใช่คลิปภาคแล้วนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคิวจะนัดน้องไปเล่น 4-4 แล้วโอเค let's go
A few minutes later.
โอ้ย
FC พี่คิวเนี่ยผมเพิ่งต่อยเขาตายมาวันเนี้ย FC พี่อ่ะ
FC จริงเหรอ
เออ
<laughs> มึงไปต่อยเขาทำไม
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ชื่อผีเขาเรียกไปแล้วนะผมซ้ำก็เต็มที่เลย
โอ้ย FC พี่คิวให้พี่คิวเล่นผีนะครับ
ขโมดเคยเล่นยังพี่
อะไรนะ
อ่าขโมด
ก็เคยเล่นแต่ไม่เล่นกับมึงที่งานไงแล้วก็ไม่เคยได้เล่นอีกเลย
ก็เล่นไปแล้ว เออก็เล่นด้วยกันนี่หว่า
เออ ก็ไม่ได้เล่นอีกเลย
ผมก็มี offering เหมือนกันเพราะผมยังไม่ได้เปิดมอเลย
<laughs> กูยังไม่ได้เปิดหม้อเลยน้อง เจ๊พายอัปเดตมาเป็นไงบ้าง
โอ้ยสี่ลูกตายอ่ะ
จริงเหรอ
เอ้ยแล้วบอลสามารถแปะตรงไหนก็ได้ใน map อะพี่เอ้ย ถ้าแม่งไปจุกในห้องผมแปะทั่วห้องแล้วผมดีดอะแม่งแตกเลย
ก็ วางใกล้ๆก็ได้นะ
<laughs> ได้พี่
What บ้าบอแล้ว
แบบผมปาอัดตู้แล้วมันวิ่งผ่านตู้เงี้ยแล้วผมดีดตอนมันวิ่งผ่านตู้มันตายเลย
โอ้โหโคตรแย่แม่ง
<laughs> หรือวางแบบไว้ตรงหลุมอะจะโดดเหรอกูดีดแม่งเลยหลุม
ไปเรารีบไปสวดแล้ว
ตัวปลอมเป็นจัดเต็ม
รีบไปสวดไม้แรกก็น่าจะลำบากอยู่สภาพ โอ้ไม่ได้เล่นนานแล้วเนี่ยเกมนี้เล่นไงครับเนี่ย
เกมอะไรครับเนี่ย
เกมอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยแทนมาแล้วแทนมาแล้วแทนมาแล้ว
พิธีมาพิธีมา
หลุมหลุมหลุม
ไป ลุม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 
เราเหมือน
ปอนมึงคนไหนวะ
เหมือนแมงวันเลยก็ยามนี่แหละพี่
เอาเหรอมึงเป็นยามเหรอโอเค
เออ
เออเพื่อนเรามาเพียบเพื่อนเรามาเพียบ
เอ้ยเอ้ย เล็งดี
เอ้ยหยุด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  FC พี่คิวต้องให้พี่คิวแปลงเป็นผีนะครับ
ๆ
ไม่รู้เรื่องเลย แหม
ไอ้ธิดามันวอนพี่แม่งเอาหมัดมาต่อยเล่นอะมันวอนจัดเลย
โอ้กระตุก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 แย่งโอ่งหน่อยแย่งโอ่ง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 
โอ้ อีสปอร์ต
FC พี่คิวไปแย่งโอ่งดี
มาเถอะ
โอ้ไม่รู้เรื่องเลย
FC พี่คิวกูไม่ช่วยพี่คิวเลย
FC พี่คิวไม่ช่วยพี่คิวเลย เฮ้ยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย
นี่ผม
เดี๋ยวกูช่วยอีกกูช่วยอีกกูช่วยอีกเอ้ามันไปไหนแล้ววะ
มันไปไหนของมันนะเอ้ย
มันไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเจอเจนเจอเจนเจอเจน แหม แม่งเอ้ยเจนมีน้ำด้วยไอ้
ผมหาไม้ก่อน
มาแล้วครับพี่
หาไม้มา หาไม้มาตีหัวมันก่อน
อุ้ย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  อันนี้มันสโอ้ยเมาส์กูเมาส์สะบาดเมาส์สะบาด มันจะอัดกูเนี่ยโอ้โห
ผมอยากให้พี่เห็นมุมมองผมมากเลยตัวแม่งหมุนเป็นลูกข่างเลยเหี้ยแม่งบั๊ก
นี่ไงนี่ไง
<laughs>
นี่ไงนี่ไง
เหี้ย
โอ้โห AOE วงแคบมากแม่ เอามาทำไมวะ
ไอ้ยผึ่งไม้ไม้ตีหัวหมา
เออตีมัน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  เน้นๆเลยน้องเน้นๆเลย มาแล้ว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  เออชิบหายชิบหายชิบหายฝั่งเราตายว่ะ
เอ้ยเหี้ยมันแสกแสกไปแล้ว แสกแสก ผมบล็อกผมบล็อกผมบล็อก <laughs> ไปแล้วครับ
เออได้ได้ได้น้องสวยสวยสวย เออแดงไหนแดงไหนไม่รู้เรื่องเลย ฝั่งมันอยู่ไหนวะ เออมันตามมึงมันตามมึงมันตามมึง
นี่ไงไอ้เหี้ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันไม่ไหวกับผมมันไม่ไหวกับผมผมเป็นนายยาม
เจอเจนเจอเจนเจอเจน
ผมวิ่งดักหน้า
เอาติมก็ได้เจนไม่ต้องกูเอาติมนี่แหละ
ไม้ตีหัวหมา
เออตีหัวแม่งเลยน้องดีมากน้องเออสวย
กูขโมยด้วยอะ
เออควงไม่ใช่ยาแล้วมึงเป็นหัวขโมยเลยปอน พลังงานไม่พอ โอเค
โจรไม่เจอเจอแต่ผีกูนี่แหละโจร
มีมองหลังไม่มองหน้ามองหลังไม่มองหน้าน้อง เออเอาอีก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 ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วน้อง
ผมวิ่งรับมีดผมวิ่งรับมีดผมวิ่งรับมีด โอ้ยโอ้ยมีดเต็มหัวเลยเฮีย
เอออย่าว่าแต่มึงมันก็โดนมันอะเต็มตูดเต็มตูดเต็มตูดนี่แน่จิ้มตูด มาใส่สีแดงแข่งกันทำไมก่อนที่นี่มีแดงได้คนเดียวนะคะเรียบร้อยอ่ะไปลายต่อไป โอ้นั่นไงตรงนั้นธิดาธิดามาแล้ว น้องข้างหน้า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  อ้าว
ตาบอดตาบอดพี่ตาบอด
ตาบอดแต่มันยังวิ่งได้อยู่ไหมล่ะ
ตาบอดตาบอดตาบอด
ตามันบอดตามันบอด
ตาบอดมองไม่เห็นมองไม่เห็นเลย
เออ โอ้กูโดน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 
มันยังวิ่งถูกวะ
เออมันยังวิ่งถูกกันนะ
มันมี เสา <laughs> มันมีเสาสัญญาณเหรอ
เออมันมีสองสัญญาณมันใส่บนหัวมันอะน้องสองสัญญาณสีฟ้า
เฮ้ย
ถ้าชาร์จตรงนี้จะโดนเปล่าวะ
มากูตีผู้หญิงนี่แหละ
ถึงไหมวะลอง
ถึงพี่มันทั่วแบบ
ถึงนะแต่กูว่าวแม่ง <laughs> ชีวิตฉันน่าอดสูไกลปูเลยละกันไปแล้วกูอาย
แล้วทำไมตัวเฮียนี่มันอยู่นานจังอ่ะ
<laughs> มันขึ้นที่หลังกูไงแล้วไม่มีใครสวดเอาวิญญาณให้กูเลยน้อง เฮ้ยมันมาว่ะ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 ไอ้กดโล่ด้วยมันกดโล่ด้วย
แล้วยามเมื่อยโอ้ยมัน ไอ้เชี่ยนี่มันส่วนตัวกับผมไม่เชื่อไม่อยากจะใส่กับผมมากๆเลย
ไป น้องไป
มาสี่ stamina มึงเหลือก็มาสี่
ดีมากนี่ไงนี่ไงเอาตายตายไหมตายไหมเอาแม่งไม่ตายเดินหนีกูด้วยกลับมา นี่ไงไม้จันไม้จันมันไล่จ้วงพุงแล้ว
<laughs> ไม้จันทร์
ไอ้ชาขอพี่ขอแม่งเอ้ย
ไม้ถึงลุงจันทร์
เฮ้ยตามมาเดี๋ยว ตามไอชาสวยตามไอชาค่ะให้ตายเลยค่ะ FC พี่คิวอ่ะ เฮ้ยกูได้หมัดกูได้หมัดจะหมัดจะมวยอะไรเข้ามาแล้วตอนเนี้ย
จะมาจะบัวใจเนี่ย
จะหมัดจะมวยอะไรก็เข้ามาลาตีลาตีโอ้โหแม่งไม่ตายสักทีวะ <laughs> ถึกจัง ลาตีแม่งเลือด 1,000 เปล่าวะเนี่ยแม่งไม่ตายสักทีเฮ้ยมันลากกลับมา FC พี่คิวไม่
พ่อมาพี่
เอ็งเป็น FC ฉันแต่เอ็งลากผ่านฉันทำไม
ผมมาช่วย
แล้วสวนด้วยไงช่วยแล้วสวนด้วยไงแล้วว่าไก่ปู
ไอ้ไม่ตายไอ้เหี้ย
เฮ้ยปอนบอกหน่อยวันอาทิตย์เฮ้ย
มันเป็นลาตีนะพี่มันวิ่งมาผมได้
ไม่แต่กูวันอาทิตย์แล้วไง หลุดแล้วเฮ้ยกูเหลือทีเดียวนี่หว่า
ผีเราจะตุยแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้ววิญญาณอ่ะกูว่ากูสวดเอาไว้ไม่ใช่เหรอ
วิญญาณอยู่นี่วิญญาณอยู่นี่
เอาใครขึ้นอ่ะใครขึ้นก็ได้ตอนเนี้ยให้พี่ขึ้นให้พี่ขึ้นพี่ขึ้นพี่ขึ้นพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
เอาผมก็ได้ เอาพี่ ไหนวะ
พี่อยู่นี่นี่นี่ลงตัวไอ้ตกลงตัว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 ตรงนี้ตรงนี้
ผมมาผมเอาของมาส่งครับ
ชิบหายแล้วเอาไปไปไป
ผีเราจะตายแล้ว
เอ้ากูยังแปลงร่างไม่ได้แป๊บนึงรอผีตายอยู่
ยัง เฮ้ยอย่าขามาพี่
อู้ยายไอ้บ้าเอ้ยยายมาตกใจหมดเลยอะ
โอ้ ย โอ้ เฮ้ยพี่มันย้ายไปแล้วพี่อ่ะมันวิ่งไปแล้วผมเห็นเลย
เอาแล้วไอ้เบลแม่งยังไอ้เบลแม่งไม่ตายสักที
ไอ้เหี้ยมันลุม ไอ้เหี้ยมันลุม
ไอ้เบลไม่ตายอะ ไอ้เบลไม่ตายเนี่ยมันเพิ่งตายเมื่อกี้แม่งเอ้ย ขอแปลงร่างหน่อยครับ เอาเดี๋ยวก่อนไม่สามารถอัญเชิญเอ้าเพื่อนแม่งเปลี่ยนเป็นผีไปแล้วอ่ะ
ขึ้นไปแล้ว
มันแย่งกูอ่ะไม่ใช่ FC กูตัวจริงแล้วจริง
One eternity later.
อุ้ยสวยพี่เอาพี่วันพิษ
อ้าว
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 นั่นแหละคือคำตอบ
กูมาช่วยได้แค่นี้กูมาช่วยได้แค่นี้น้อง
แล้วเราจะไปไหนต่อเฮ้ยพี่เดียว
ตัวใครตัวมันน้องตัวใครตัวมัน เขาเลือกใครก็เอาคนนั้นแหละเขาเลือกใครก็เอาคนนั้นแหละ
เอาเฮียมันเอาผม โอ้โหโอ้กูดูหวยแล้วนี่
เฮ้ยกูขึ้นกูขึ้นกูขึ้นเดี๋ยวกูตามเดี๋ยวกูตาม เอ๋ได้ขึ้นเรียบร้อยแล้วกูไปทำอะไรแถวนี้เดียหาซื้อแม่งไปไหนหมดวะ
โอ้ย
เอามาไม่ทันกูรีบมาแล้วน้องกูมาไม่ทันน่ะ แย่แล้วมีคนโดนสวยต่อหน้าเลย
อย่างพี่ต้องเรียกแก๊ปมา
เอ้ยเห็นติมเห็นติมเห็นติม
อุ้ยมันชาร์จดาบ
ฉันเลยเอ่ยฉันเลยเอ่ยเนี่ยจิ้มดากแม่งเลย เอ้ากูยังไม่ทำอะไรเลยมึงโดดทำไมเนี่ยมึงโดดทำไมเนี่ยเฮ้ยติมเพื่อน
อ่ะ ดิวอลมีแต่งง
บล็อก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  บล็อกไม่ไปไม่ไปนี่เนี่ยนี่เนี่ย ทำไรทำไรเอาแม่ง warp หนี ไปไหนแล้ววะ กลับมาดิอย่าทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกู
ๆโอ้ยดูโซมันมีคู่เยอะเลยอะไอ้เหี้ยโคตร
โอ้ยเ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 อ้ยทำไรอ่ะทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะน้องเออทำดีมากไอชาย่อใส่มันลูก
<laughs>
อ้าวแล้วกูหายตัวอีกแล้วปอน หน้าจอคือกูหายตัวอีกแล้วอ่ะ
ใช่เหรอผมยังเห็นตัวพี่อยู่เลย
เออ แต่กูมองไม่เห็นตัวกูแล้วอ่ะ ไอ้เจนนั่นฝั่งไหนวะน่ะ
<laughs> พี่เดินไปไหนล่ะนี่
เจนชุดว่ายน้ำนี่ฝั่งไหนวะน่ะ
เจนฝั่งมันเจนฝั่งมัน
เออเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วแล้วโอ้โหกูกะระยะไม่ถูกเลยเอาเจนตาย เอากูกลับมาเหอะเกม อ่ะ เออกูกลับมาแล้วน้องกูกลับมาแล้วน้องเฮ้ยมึงทำอะไรเพื่อนกูทำอะไรน้องกูทำอะไรน้องกูเออดีมากลูกเออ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 เอาแม่งเอ้ยนี่นะมึงนี่นะมึงนี่นะมึงทำอะไรน้องกู
ไอ้เหี้ยราตรี โอ้โห เอาดิเอาดิมีนางรำอ่ะ เอา นางรำนางรำนางรำทำ
ทำอะไรน้องกูกลับมานี่มึงทำอะไรน้องกู
ผีไทยหรอผีไทยหรอรู้จักผีโรมาเนียเปล่ารู้จักเปล่าผีไทยจะมาสู้ผีโรมาเนียได้ไง
นางรำ นี่ <laughs> ตัวพี่แม่งตีแล้วหมุนเป็นลูกข่าง
เนี่ยรู้จักชุดแดงเปล่าเรียกชุดแดงเปล่าน้องชุดแดง
แต่ชุดมันก็แดงนะพี่
เออมึงจะบีบคอกูเหรอมึงอะคนเก่ากูอะคนใหม่นี่นะมึงนี่นะมึง แน่นักเหรอมึงอะแน่นักเหรอมึงอะฮะฮะจะไปไหนเหี้ยตามเพื่อนกูไปแล้วน้องมันอยู่นี่น้องเอ้าตีมมึงมาแล้วเหรอตีมมึงโดน สภาพมึงตายแน่ไอติม เอ้าเดี๋ยว
ไอติม
ว่าทำไมเจนมันดูเหมือนฝั่งเราแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ฝั่งเรา
มึงรู้จัก มึงรู้จักไม้ไหวไหมเพื่อน นี่ไง <laughs> โอ้ย
ทันไหมวะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ถึงแน่เลยว่ะ
เฮียอง
ไม่ถึงว่ะน้อง ไก่ปูมาแล้วอุ้ยเหลือ20วิน้อง ชิบหายแล้ว20วิกูไปก่อนนะเนี่ยเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัวหมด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 แล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หายแล้วพี่ฆาตกรรม ผมไปหาโซก่อนเดี๋ยวผมมา
เมื่อกี้เล่ นเยอะกันไปนิดนึงไอ้เหี้ยเฮ้ยมันบีบคอไอ้ชามันบีบคอ
ไปเพื่อน
FC กูแล้วไปช่วยน้องหน่อย
สู้ๆครับ
ไอ้บอสไปช่วยน้อง
หาผมมาช่วยเชี่ย
เออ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 
กล้าทำได้ไงวะ
เออกล้าทำได้ไง FC พี่เด๋อนะ
โอ้ยกูก็วันทิ้งกูก็วันทิ้งกูก็วันทิ้ง
โอ้ยน้องตายใช่ไหม
โอ้ยเหี้ยน้องแตก
เอ้ยระวังระวังฝั่งเรายังไม่ขึ้นผีเลยน้องชิบหายแล้ว
โอ้ยพอดีปะวะ
มึงไปนี่โดมิโนนะน้องชิบหายแล้วน้อง มึงตายแน่มึงไปนี่โดมิโนนะ
ยัง ผมยังอยู
โอ้ยเจน่ขึ้นเจนขึ้นเจนขึ้น เออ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 ยังได้อยู่ยังได้อยู่ได้อยู่เจนขึ้นเจนขึ้นเออแม่ง
ผมยังอึดถึกทนอยู่
warp หาผีด้วยกันขอบคุณนะเกม
โอ้ยเมื่อไหร่จะได้เกิดปะเนี่ยเอ้ยแต่ว่าพี่สองบ้างว่ะพี่ซ่าไม่ได้แล้วเนี่ยหายละ
ก็ตายตายตายก็สี่แต้มเลยมันแปดเลยโอ้ยเฮีย
โอ้
ได้เยอะจังวะเออเกิดแล้วเกิดแล้วเดี๋ยวฟาร์มของให้ช่วงนี้เดี๋ยวฟาร์มของให้
โอ้
อันนี้ก็ว้าวุ่นเลย
<laughs> ผมเนี่ยว้าวุ่นเลยโดนไล่อยู่เนี่ย
อุ้ยเชี่ย แล้วกูเป็นคนที่ห้ามโดน แล้วกูห้ามโดนไง
แต่พี่วิ่งมาเจอผี
ใช่แล้วกูเจอไง
ว้ายกูโดนบีบคอไม่นะ โอ้ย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 โดนบ้านโดนบ้านโอ้ยช่วยด้วยผมตายไม่ได้ครับผมวันนี้แล้ว จังหวะนี้แหละไก่ปูไก่ปู
เฮ้ยเพื่อนเอาเพื่อนมันเอาเพื่อนมันเอาเพื่อน้
โอ โหมีคนไป cancel แอนิเมชันผีครับ
เฮ้ยมันว่าหุ่นไอ้เหี้ยหุ่นมันอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
หุ่นมันอยู่ข้างบนหุ่นมันอยู่ข้างบนนี่หุ่นมันอยู่ข้างบน ชิบหายแล้วกูห้ามตายกูห้ามตายเหี้ย
ผมมีระเบิดแฟลชผมมีระเบิดแฟลช
ระเบิดแฟลชระเบิดแฟลช แม่งบอกเพื่อนแม่งแล้วมั้งน่ะเอ้ยมันอยู่นี่เจสซี่อะไรอย่างเงี้ย something jingle bell
โอ้เอาเหี้ยแม่งมีเกาะ
ว่าไงครับว่าไงครับพี่มาทำอะไรผมครับพี่ ไม่
โอ้ผีตายอ่า
เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจสซี่ใจเย็นโอ้ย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  เฮ้ยผีแต่ผีมึงตายแล้วนะเพื่อนนะ แต่ผีมึงตายแล้วนะแต่ผีกูมาแล้วนะ
ใช่ เฮ้ยจะขึ้น จะขึ้น กูไม่เอาไอ้เหี้ยละ
นี่แน่นี่แน่
โอ้ยเวโรนาครับอย่าทำผม
อุ้ยเอามึงเลยเอามึงเลยอย่าเอากูมึงยังตายได้กูเนี่ยตายไม่ได้แล้วสองบ้าง
<laughs> โอ้
อุ้ยนี่เกมจะจบไปได้3 2 1เรียบร้อย <laughs>
ชนะได้ไงวะ
นั่นดิเล่นโคตรมั่วเลยถ้าจบกูสวยป่ะกูเพิ่งซื้อมา
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ